สวัสดีคะ่ะทุกทุกคนสำหรับค่ำคืนนี้นะคะก็ได้มาพบก,กับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ<ม>เจอกันในช่องคุณไทยหุงน,นอกนะคะสำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จำให้แนวทางคุณเดาโจนนะคะก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดกันติดตามขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะและเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการขโมลเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ จะออกนะคะประจําเช้านะคะวันที่21นะคะเดือนกันยายน25.6 6นะคะค้<น>ุดดาวโจน,นคืนนี้อัดให้รูด5้านะคะเจาะให้เม็ดเดียวห้านะคะ ุ้นดาวจรูด5เจาะห้นะคะสำหรับคำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณท,ทุกทท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทัางหุ้นดาวจรงแอดนะคะแอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปงมีตังใช้ทุกคนเลยนะคะแล้วกลับมาพบก,กันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ